วันนี้พบกันแบบแปลกๆนะครับ น้องๆอาจจะเห็น figure เต็มไปหมดเลยตรงหน้าอาจารย์ ถ้าน้องๆ หลายคนคงรู้จัก figure ที่อยู่ตรงหน้าอาจารย์ดีเพราะว่ามันจาก ซีรีส์ Fate ซึ่งหลายคนคงจะรู้จักผ่านเกม หรืออนิเมะหรือมังงะก็ได้ เพราะว่าหนังเรื่องนี้มีครบเลย แต่อาจารย์อยากจะบอกว่าหนังนี้หรืออนิเมะมังงะชุดนี้ มันเริ่มต้นจากเกม แล้วค่อยขยายออกมานะครับ ส่วนในเรื่องอาจารย์คงไม่ต้องลงลึกเพราะทุกคนคงทราบดีอยู่ แล้วข้อดีของการทำเป็นเกม ก่อนที่มาเป็นมังงะหรือเป็นอนิเมะเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่า เราไม่จำเป็นที่ต้องรีบลงเนื้อเรื่องในแต่ละสัปดาห์ เราสามารถ ลงเนื้อเรื่อง อย่างที่เราคิดออก อย่างที่เราคิดไม่ออกเราก็บอกว่า ให้คนเล่นคนใหม่เรียนรู้เรื่องเก่าไปก่อน ส่วนคนเก่าก็ เก็บพลังงานเก็บเพชรเก็บพลอยไปก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการ เริ่มต้น เข้าสู่ มังงะ หรือเข้าสู่อนิเมะผ่านเกม ซึ่งก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งอาจารย์ก็อยากฝากให้น้องๆลองคิดดู นะครับว่าเราจะยึดอาชีพนี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจาก การเป็นมังงะหรืออนิเมะไป